วันนี้เนี่ยเราจะไปเรียนทำอาหารกันด้วย
หนูรู้หรือเปล่าว่าหนูกำลังคุยกับกุ๊กที่เก่งมากคนหนึ่ง
ทำได้แต่กินได้นี่อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมฮะ
กินได้ด้วย
อ๋อกินได้ด้วยช็อกไปดอกหนึ่งช็อกไปดอกหนึ่งคิดว่าทำได้ไหม
มันต้องได้อยู่แล้ว
ถ้าคิดว่าทำได้เรามาทำ mission กันหน่อยไหมสู้เปล่า
สู้
สู้ใช่ไหมสู้เดี๋ยวมองกล้องดิ
ถ้าชนะได้อะไร
เอายังไม่พนมมืออีก
อ๋อ โอ้ยหนูทำตั้งนานทำไมมันไม่ได้แบบเขาอ่ะ
ชิ้นชิ้นเลย
1 ช้อนโต๊ะเหรอครับ
ใช่ใช่
นี่ใช่ไหมที่วงในอยากได้กัน
แม่ขอ
พ่อจัดให้
ดาดาอยากได้อันนี้อ่ะ
จัดให้ครับ
โอ้ย โอ้โห
มาแบบไม่ตั้งตัวเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลสาขาเซ็นทรัล at เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะ ตอนนี้ก่อนก็อยู่ที่แผนกของใช้เด็กนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องแฝดก็อายุย่างเข้า 10 เดือนแล้ว
เขาก็จะมีพฤติกรรมที่แบบว่าหยิบทุกอย่างเข้าปาก
เช่นรองเท้านะคะทุกคนหนู จริงๆวันนี้มากับพี่เป้ค่ะ แล้วพี่เป้อยู่ไหน เข้ารายการแล้วพี่เป้อยู่ไหน
มาแล้วครับ
ฮัลโหล
เจ้ามือของเราวันนี้นะคะ
เดี๋ยวเรียกว่าอะไรนะ
เจ้ามือ
ทำไมถึงเรียกว่าเจ้ามือคะ
เอาใจไงคะ
จ่ายอีกแล้ว ตาม
เราทำรายการนี้มาเพื่ออะไร
เพราะนี่คือรายการ
แม่ขอ
พ่อจัดให้
ยังไงครับวันนี้
ช่วยกันเลือกเร็ว ไอกำลังดูจานชามช้อนส้อมให้ลูกแก้วน้ำอะไรพวกนี้อุปกรณ์ส่วนตัวของเขา
อันนี้คือ
เหตุผลที่ต้องมาซื้อตอนนี้เพราะว่าอะไร
ตอนนี้กำลังจะเข้า10 เดือนแล้ว จากที่เราแบบว่าป้อนข้าวตุ๋นป้อนข้าวตุ๋นอย่างเงี้ย
คิดว่าอยากจะให้เขาแบบหยิบจับอะ
คือให้กินเอง
ใช่เป็น BLW เคยได้ยินไหมคะ
ที่เป็นรถยนต์
อันนั้น BMW ไม่ไหวเลย
ที่ฝรั่ง ชอบทำกันใช่ไหม
ใช่ ก็คือเราจะไม่ต้อง อุ้ม
คนสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงคือสิ่งที่ไม่สามารถจะควบคุมได้
จ้ะ
มันจะมีวิธีการนะ มันมีกฎของการกิน BLW ด้วยว่าแบบ
หรอ
จะต้องหั่นแบบไหนความสุกความนิ่มความเละความแข็งประมาณไหน
โอ้
ใช่แล้วก็มีกฎที่ว่าต้องให้แค่30 นาทีต่อมื้อนะถ้าสมมติว่าเขาไม่กินเล่นยกออกจบมื้อ อะไรแบบนี้
Baby led weaning
รู้ได้ไงอ่ะ
ใช่เหรอลูก ขอบคุณครับ ไม่ใช่แค่นี้จะบอกว่าวันนี้เนี่ยเราจะไปเรียนทำอาหารกันด้วย
หนูรู้หรือเปล่าว่าหนูกำลังคุยกับกุ๊กที่เก่งมากคนหนึ่ง
ถ้าพูดอย่างนี้ขอเผาเลยค่ะ
มีครั้งหนึ่งในชีวิตก่อนเคยขอให้พี่เป้ทำไข่ดาวให้กิน อยากจะได้ไข่ขาวกรอบๆแต่ว่าไข่แดงไม่สุก ซึ่งน้ำมันจะต้องท่วมมาก
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ 1 ไฟลุกค่ะเพราะน้ำมันเนี่ยลงไปตรงเตาแก๊ส 2 กระทะที่ทอดไข่นะคะหล่นลงมาอยู่ที่พื้นน้ำมันกระเด็นลวกขาพี่เป้หมดเลย
แล้วไข่ก็ไม่ได้กินด้วยเพราะว่าลงไปนอนอยู่ที่พื้นแล้ว
นั่นน่ะมันเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้วต่อ
และยังคงเป็นอยู่
เฮ้ยไอ้สองเอ็งก็พูดเกินไป
ไอ้สอง
ถ้าเกิดว่าแบบสั่งอาหารตาม Delivery อย่างเงี้ยก็คือปรุงมาเยอะมาก
ทำเองดีที่สุด
ถูกต้อง
โอเคเราจะมีการไปหัดทำก่อนถูกไหม
เราจะไปเรียนทำอาหาร
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้นี่คือหนูจัดให้ด้าแล้วด้าไปจ่ายตังค์ถูกไหม
เฮ้ย รู้อ่ะ
ไอเตรียมการมาอย่างดี เรียกว่าวางแผนมาแบบแยบยล
เตรียมการอะไร
อ้าวไปลงคอร์สไปแล้วสิคะ
ฮะคือจัดคอร์สมาแล้ว
ใช่
นัดวันเรียบร้อย
เรียบร้อย
ทีมงานพร้อม
พร้อมค่ะ
เลือกเมนูแล้ว
แล้วด้วย
แต่ขาดอย่างเดียวคือ
จ่ายตังค์ ไปเรียนไป
ไปกดตังค์นี่แหละ
บัตรเครดิตก็ได้ไหมล่ะ
รถเข็น
เออเร็ว
โท โอ้ย มันไอ้ลุงตุงนังกันจริง
ถึงแล้วนะคะทุกคนตอนนี้เราอยู่กันที่ ABC Cooking Studio นี่คือที่ที่ไอลงคอร์สเอาไว้
โอเค
สาเหตุที่ต้องลงคอร์สแล้วอยู่ดูคนก่อน อันนี้ไม่ใช่ชาวบ้าน1ชาวบ้าน2 3 4นะ
โห
อันนี้คือของจริงใช่
คนเยอะมาก
ทีนี้เราจะต้องไปเรียนกับใครอ่ะ
ไอติดต่อครูดาวเอาไว้เดี๋ยวหาครูดาวก่อนอ๋อนี่ไง
นี่ อ๋อสวัสดีครับไปเชิญข้างนอกหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่ลงคอร์สเรียนเอาไว้ค่ะ
อ๋อ โอเควันนี้เนาะที่ลงเขาเรียนกันไว้อะค่ะเป็นตัวแฮมเบอร์กใช่ไหมเอ่ยใช่ไหมเอ่ยนึกออกไหมจำได้ไหม
ใช่
ชื่อเมนูว่า Japanese Hamburg Steak with Scrambled Egg and Onion Soup
ยาวมากจนจำได้เก่งมาก
โห ถ้าเรียกสั้นๆว่า
ข้าวแฮมเบอร์ก
โอเคผมกับน้องกรณ์เป็นคนที่ไม่มีพื้นฐานเรื่องการทำอาหารเลยสามารถมาเรียนได้ไหมครับ
เรียนได้ค่ะด้วยที่คลาสนี้เนาะมันเป็นคลาสทดลองเรียนด้วยก็คือเหมาะเลยสำหรับคนที่ไม่เคยทำอาหารมาก่อนของเราอะค่ะมาจากญี่ปุ่นเนาะก็จะมีความแบบสไตล์ feel แบบแม่บ้านญี่ปุ่นทำกันได้ค่อยๆทำเนาะเหมือนทำที่บ้านเนาะ homemade ใช่ไม่ว่า
ค่ะ
อ๋อ
ใครเนาะไม่มีพื้นฐานก็สามารถทำได้นะใช่
ทำได้แต่กินได้นี่อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมฮะ
กินได้ด้วยกินได้ด้วย
อ๋อกินได้ด้วยช็อกไปดอกหนึ่งช็อกไปดอกหนึ่ง
เดี๋ยวเราพาเข้าไปที่โต๊ะกันเลยเนาะวันนี้เรียนที่โต๊ะกันข้างในเลย
ได้
ด้านใน
ใช
เลยค่ะ
โอเคไปครับ
่ วันนี้เนาะที่เราทำกันนะคะเป็นตัวนี้เลยเนาะ Japanese Hamburg Steak with Scrambled Egg and Onion Soup เนาะ
เขาจะมีส่วนผสมหลักๆเลยค่ะ ก็คือ 1 มีตัวแฮมเบอร์ก2มีตัว scrambled egg ค่ะ หรือไข่ข้นนั่นเอง 3 มีซุป และอย่างสุดท้ายค่ะ ก็คือจะมีข้าวเนาะ
เราจะได้ทำทั้งตัวแฮมเบอร์กค่ะหุงข้าวเองด้วยเนาะทำซุปแล้วก็สุดท้ายคือทำไข่ข้นนะคะ
ค่ะ
อาจจะดูเหมือนแบบว่าเยอะนิดนึงแต่จริงๆแล้วเขาค่อนข้างง่ายเนาะทุกคนก็ทำได้แน่ๆ
ใช้ระยะเวลาในการทำนานแค่ไหนครับ
อันนี้เนาะสูตรของเราอะค่ะต่อคลาสเนาะใช้2ชั่วโมงเลยแต่วันนี้เนาะถ้าเก่งถ้าทำกันได้ทำกันเร็วเนาะ1ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งก็เสร็จแล้ว
ย้ำว่าถ้าเก่งนะทุกคน 1 ชั่วโมงถึง1 ชั่วโมง
มี ข้ามไม่เก่งไหมคะ
<laughs> ถ้าไม่เก่งก็เกิน2 ชั่วโมงไม่ได้
ไม่เกินยังไงก็2 ชั่วโมงแน่นอนใช่
โอเคใช่เพราะเวลาคลาสมีแค่นั้น
ไม่ยังต้องซื้อเพิ่ม
คิดว่าทำได้ไหม
มันต้องได้อยู่แล้ว
ถ้าคิดว่าทำได้เรามาทำ mission กันหน่อยไหมสู้เปล่า
ค่ะ สู้
สู้ใช่ไหมสู้เดี๋ยวมองกล้องดิ
ถ้าชนะได้อะไรก่อนเทปหน้าไอเป็นคนเลือกว่าไอต้องการจะทำอะไร
โอเค
แต่ถ้าเกิดว่าไอแพ้อยู่ก็ได้เลือกว่าเทปหน้าอยู่อยากไปทำอะไร
อ๋อได้เหรอ
เออใช่
เราจะทำอาหารขึ้นมาใช่ไหมแบ่งเป็น2 portion แล้วให้เด็กๆเลือกว่าเขาสนใจอยากจะหยิบใน portion ไหนถ้าเกิดเขาเลือก portion ไหน portion นั้นเป็นผู้ชนะ
ได้หนูถามนิดนึง อย่างแบบว่าส่วนผสมที่มันเหมือนกันแบบเนี้ย
ค่ะ
ทำสอง portion อะรสชาติมีสิทธิ์ต่างกันไหมคะ
สิ่งที่มันต่างกันเลยเนาะที่จะวัดกันวันนี้ค่ะว่าใครทำได้ดีกว่ากันตัว Scramble Egg ของเรา
โอเค
ถ้าใครทำออกมาแบบว่าดิบเกินเนาะก็กลายเป็นไข่เจียวเลย
ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงลุยเลยปะล่ะ
ค่ะ
โอ้โหพร้อมสุดๆพร้อมสุดๆพร้อมแล้วก็ไปลุยเลยล่ะ
ก็กลัวแล้วเนี่ย
ขั้นตอนแรกของเราวันนี้ค่ะคือการหุงข้าวก่อนเนาะ
โอเค
เดี๋ยวให้พี่เป้เนาะเป็นคนกรองน้ำออกแล้วกัน
ไม่เอาข้าวลงไปนะเอาไปแต่น้ำนะ
นั่นแน่เห็นไหมเริ่มก็เอาแล้ว
เอายังไม่พนมมืออีก
อ๋อ อุ้ยมันจะออกมาแล้วพ่อ
ไฟแรงรอน้ำเดือดเนาะแล้วก็ค่อยปิดฝาแล้วถึงจับเวลา
รู้ไหมเหตุผลที่เขาต้องเปิดไฟเพราะอะไร
มันมืด
เอ้ยเก่งมาก
เดือดปุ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 ดขึ้นมาอย่างนี้เลยเนาะลดไฟลงเหลือไฟต่ำสุดเลยนะแล้วก็จับเวลา 12 นาทีมาเริ่มหั่นหัวหอมกัน
จับเวลา อ๋อ
โอเค
เลย
จะใส่เขาไปในส่วนของแฮมเบอร์กส่วนของซอสแล้วก็ส่วนของซุป
เวลาเราจับตัวหัวหอมอะค่ะถ้าเกิดปกติอาจจะจับอย่างนี้เนาะให้จับเปลี่ยนมาจับอย่างนี้แทนอันนี้เราก็เก็บเข้าไปให้มันโดนอย่างนี้ยังไงก็ไม่บาดมือ
โอ้ค่ะ
เอาตัวหอมทั้งหมดของเราเนาะใส่ลงไปในตัวเนื้อของเราได้เลย
โอเค
อย่างสุดท้ายเนาะจะเป็นไข่ไก่ค่ะไข่ไก่เนาะเดี๋ยวเราตอกใส่ในนี้คนละ1ฟองนะ ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มใช้มือแล้วนะเราจะใช้มือในการนวดเนื้อเขาให้เข้าด้วยกันนะคะ
โอเค แค่กลิ่นก็ต่างแล้วรู้ป่ะ
อย่าขิงอย่าพูดเยอะเลยนะ
มีแต่หัวหอมไม่มีขิงเลยในเนี้ยเห็นไหมเป็นไงเป็นไงโปรดิวเซอร์รายการเขาอยากให้เป็นแบบนี้
โอเค
แล้วพี่เป้อยากให้มันแน่นเป็นดินน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยทำได้ไหม
มันจะไม่ได้แน่นขนาดนั้นนะใช่
เอาเป็นดินเหลวก็ได้ดินเหนียวก็ได้ดินเหนียว
อ่ะอันงั้น
ตอนนี้เป็นดินเหนียวหรือยังตอนนี้เป็นอะไรอยู่
มันพี่ว่ามันก็ยังเป็นหมูอยู่นะ ชอบแบบนี้ใช่ไหม ปั่นยันครู
อันนี้โอเคแล้วก็คือเนื้อเขาเนาะจากที่เมื่อกี้เนี้ยค่ะเขาแบบแยกเป็นชิ้นๆชิ้นๆเลย
โอ้ยหนูทำตั้งนานทำไมมันไม่ได้แบบเขาอ่ะ
คุณดูความหนักของผมเวลาผมเฟี้ยง เนี่ยเห็นไหมคุณดู
ใช่
การที่มันยังดูเหลวอยู่อะค่ะอาจจะด้วยหนึ่งอากาศมันยังอยู่ข้างในอยู่เนาะมันยังไม่แน่นๆ
เราก็ปั้นเขาให้เป็นก้อนกลมๆได้เลยนะ
ฮะ ฮะ
เสร็จปุ๊บก็กดลงกลางลงไปอย่างนี้นะพอกระทะเราเริ่มร้อนนะคะเราก็เอาเขาลงไปเซียได้เลยนะการเซียคือการเซียเพื่อปิดผิวเขาเฉยๆนะไม่ได้เซียเพื่อให้เขาสุกนะ โอเค
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอเค เห็นไหม ไม่ต้องกลัว
อย่ามาโดนที
อย่ามาดู
ใช้เวลาประมาณด้านละ1 นาทีค่ะแล้วก็พลิกกลับด้านได้เลยเนาะโอเค
อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่แน่นของจริง
เขาเรียกว่ามันมี air flow ใช่ป่ะคนเราอะทำอะไรอย่าปล่อยให้มันอึดอัดมากเกินไปให้มันมี make some room บ้างเคยฟังเพลงของพอสไหมหากเคียงชิดใกล้
หากเคียงชิดใกล้
แต่เธอต้องทิ้งทุกอย่างเพื่อฉัน
อย่าพูดเยอะเดี๋ยวมันไหม้
ด้วยใช่ แล้วก็ปิดได้เลยนะได้เลย
อ๋อโอเค ปิดได้เลยปิดเตา
ปิดรายการ
แม่ขอ
พ่อจัดให้
ไม่ใช่
<laughs>
เดี๋ยวในส่วนต่อไปค่ะ เราจะมาผัดแป้งกัน
เราจะผัดแป้งก่อนตั้งแต่เริ่มเพื่อให้แป้งของเราเนาะเขาเป็นสีน้ำตาล
ซอสของเราจะได้สีสวยแล้วก็มีความข้นด้วย
ค่ะ
โอเค
คนๆได้เลย
ทำไมไปยืนไกลอย่างนั้นนะคะ
เรียนเมื่อยแขนมันทำนานใช่ไหมครับครูดาว
ใช่ประมาณหนึ่ง
ถ้าทำนานเนี่ยหนูทำเลย
คนที่เสียสละต่อให้ทุกอย่าง
ใช่จะต่อให้หมดอะจริงๆเรียนแล้วต้องได้ความรู้ทุกคนเพราะฉะนั้นความรู้มันอยู่ตรงการทำคนที่ทำถึงจะเป็นคนที่มีความรู้คนที่มีความรู้จะกลายเป็นคนที่ไปทำจริงในวันที่อยู่ในครัว
เพราะฉะนั้นผมคิดไว้แล้วว่าผมจ่ายเงินผมต้องเป็นคนได้รับประทานไม่ใช่เป็นคนมาทำครับทุกคน นะ
นั่นแปลว่าต้องกินให้ได้อะเนาะ
แป๊บเดียวเขาจะเป็นสีน้ำตาลโดยทั่วๆกันนะเพราะแป้งเขาเก็บความร้อนไว้ที่ตัวเองค่อนข้างเยอะนะ
อ๋อนี่คือสิ่งที่ถูกต้อง
ประมาณนี้ใช
โอเค่ค่ะ
อุ้ยหอม
หอมเหมือนกินข้าวคั่วเนาะในส่วนต่อไปค่ะเราจะมาทำซอสกันที่นี้ซอสให้คนหนึ่งเนาะเป็นคนผัดส่วนอีกคนหนึ่งเป็นคนปรุงรสชาติให้ละกันเนาะ
พอเนยเขาเริ่มละลายเนาะเราค่อยเอาตัวหัวหอมลงไปผัดนะคะพอหัวหอมเริ่มใสแล้วก็เป็นสีน้ำตาลเนาะเดี๋ยวเราใส่แป้งลงไปให้นะคะ
ส่วนของพี่เกอร์เนาะเดี๋ยวมาช่วยกันปรุงรสชาตินิดนึงค่ะ
ได้ค่ะ
อันนี้เนาะคือน้ำที่เราจะใช้สำหรับทำซอสเนาะ ตัววูสเตอร์ซอสค่ะได้ใส่ได้เลยค่ะใส่ได้เลย
ใส่เลยใช่ไหม
ทีนี้เนาะพอเขาเริ่มสีใสแล้วค่ะเดี๋ยวเราใส่ตัวแป้งลงไปเนาะ
ผัดเขาเข้ากันอย่างนี้เนาะทีนี้ค่ะใส่ซอสเนาะค่อยๆแบ่งใส่ลงไปค่ะสักประมาณครึ่งนึงก่อน
พอแป้งเริ่มละลายเนาะเริ่มละลายเริ่มข้นหมดเนาะเราก็ใส่ต่อมาได้เลยค่ะ
เนี่ยเริ่มเหนียวแล้วเริ่มข้น อันนี้ใส่หมดเลยไหมคะ
อีกนิดนึงก่อนก็ได้ค่ะ
โอเค
คุณดาวบอกเดี๋ยวทำเอง
เมนูไหนที่คนมาเรียนแล้วแบบฮิตที่สุดครับ
ฮิตที่สุดโดยส่วนใหญ่เนาะจะเป็นพวกคลาสหลักค่ะคลาสหลักอะค่ะก็จะแบบพวกราเมงอย่างนี้ราเมงจะทำเส้นเองเลยนะนวดเส้นเองเลยใช่
โอ้
เราเอาเนื้อของเราค่ะใส่ลงมาได้เลยเพราะว่าอันนี้เนาะเดี๋ยวเราเคี่ยวเขาประมาณ15นาที
โอ้
อ๋อโอเค
เลย ใช่
นี่เดี๋ยวนะจะจำยังไงว่านี้ของหนูอะ
วางไว้ฝั่งบนกับฝั่งล่างก็ได้ เราจะปิดฝาเขาไว้เนาะแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆประมาณ15นาทีเลยนะ
อ๋อค่ะ
เริ่มเหนื่อยหรือยัง
ยังครับมาเลยครับ
ยังนะ
ต่อไปคือ
ซุปวันนี้ค่ะเขาจะไม่ได้เป็นแบบซุปที่รสชาติเข้มข้นเท่าไหร่เราจะค่อนข้างคลีน light ๆนิดนึงอันนี้เนาะเราตั้งน้ำค่ะให้เดือดพอเดือดปุ๊บถึงค่อยใส่ตัวหัวหอมอันนี้ลงไปเนาะ
อ๋อโอเคค่ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะเหรอครับ
ใช่ใช่
นี่ใช่ไหมที่วงในอยากได้กัน
อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอคะ
เดี๋ยวเรารอเขาเดือดใส่หัวหอมไม่ได้ใส่หัวหอมเลย
เฮ้ยใจเย็นดิวัยรุ่น onion soup ไม่ใช่ pepper soup แหม
โอเคพอน้ำเริ่มเดือดเนาะใส่หัวหอมลงไปได้เลย ต้มเขาไปเรื่อยๆค่ะประมาณไฟอ่อนก็พอนะ
ตัวแฮมเบอร์กของเราเนาะพอเขาเริ่มงวดแล้วค่ะเดี๋ยวเราตักน้ำเนาะราดตัวเนื้อแฮมเบอร์กข้างบนของเรานิดนึงนะ
โอเค
ทุกคนวิทน้ำเป็นไหมลูก
วิทน้ำเป็น วิทเป็นแต่วิทพื้นค่ะ
พามพาม
โอ้ย
ครบ 15 นาทีแล้วเนาะทีนี้ค่ะ วิธีเช็คสุกของเขาเนาะเอาไม้จิ้มฟันเนาะจิ้มลงไปค่ะ ที่มีน้ำออกมาเนี้ยค่ะ คือน้ำของเนื้อเนาะแปลว่าเนื้อเขาสุกเรียบร้อยแล้ว
โอ้
อืมใช่อ่ะเดี๋ยวลอง
แต่ถ้าไม่สุกจะเป็นยังไงครับ
มันจะนิ่งเลยจะไม่มีน้ำออกมา
โอ
ใช่
้
อ่ะอันนี้เนาะอีกอันนึง
ใกล้ละ
ใกล้เสร็จ
ใกล้หลับละ
เฮ้ยเป็นไงวันนี้โบบานะเฮ้ยทำเล่นไป
เราตักข้าวให้เขาเป็นเหมือนรูปลับบี้นิดนึงนะคะ ตอนค่อยมาตัดบนจานก็ได้นะ
อ๋อหนูว่าจะแต่งเป็นรูปหัวใจ
ทำไงครับลูกรักบี้ทำไงครับ
อ๋อได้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 
แต่ว่าเดี๋ยวสุดท้ายไข่มันปิดทับไปนะคะ เราได้กินตอนนี้ก็ได้ค่ะ ได้
ทำไม่อร่อยไม่เป็นไรต้องสวยไว้ก่อน
อ๋อเหรอ
สวยไม่สวยพูด
สวยอยู่แล้วภรรยาผมอะ
ได้แล้วแหละวันนี้คะแนนให้ชนะเลยแล้วกัน
คิดว่าพี่จะทำได้ไหม
ได้
ทำยังไงอะทำยังไง
เราตักมาวางตรงนี้ก่อนก็ได้แล้วก็ค่อยเอาทัพพีเนาะตบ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 ให้มันเป็นรูป อุ้ยมันจะลงออกนอกจานแล้วพ่อ
นายทำให้ฉันดูแย่
ไอ้ทำให้ไหมล่ะ ถ้าไม่มีใส่มือไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้ทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น
อะ นะฮะ
อ่าสวยงาม
สวยนะ
และนี่คือเมนูข้าวเปล่าจากน้องกร
อันไหนของเราคะอันนี้
ถามอยู่คำเดียวอันไหนของหนูนะ
อันนี้
ตั้งแต่เริ่มทำ
ทีนี้เนาะในส่วนค่ะใช่เดี๋ยวทำทีละท่านเนาะทำทีละคนนะเชิญก่อนเลยเสียสละโอเคได้
เทเลยเลยใช่หมดเลย
หมดเลย
อ่าโอเค
ขยุยเขาไปเรื่อยๆเนาะแล้วจนเขาอะค่ะเริ่มขาดออกจากกันเนาะเราจะเปลี่ยนไปใช้พายแทนนะคะในการทำ
โอ้ my god คุณครูคะ อ๋อ อ๋อ
ลองเช็คได้ลองเช็คได้ โอเคประมาณ
นี้ได้เลยก็คือเมื่อกี้เนาะมันจะไม่ฟูๆขึ้นมาประมาณนี้
ซอเบต์เหรอ
เละหมดเอาเละเอา
ใช้พายเนาะดันเขาเข้ามาค่ะ
ไหนลองร้องเพลงแจวด้วยสิ
จากขอบ
แจวมาแจวจำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคน
อะไรของคุณเนี่ย
ดันไข่นะไม่ใช่ดันกระทะ กระทะเริ่มดันไปฝั่งนู้น
ไม่เงียบเลยเรานี่ก็ไม่เงียบเลย
โอ้ย ตักซุปได้เลยนะใส่ถ้วยได้เลย
ตัวซุปของเรานี้ยังไม่ได้เติมเกลือเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเอาไปทานแล้วมัน จืดเกินก็เติมเกลือไปนิดนึงได้เนาะแต่ว่าถ้าเกิดมันเค็มแล้วก็ไม่ต้องเติมแล้วเนาะ
เรียบร้อยทำเสร็จทั้งทุกอย่างเนาะ2 ชั่วโมงเป๊ะเลยวันนี้
อย่างที่เขาบอกตั้งแต่ต้นว่า1 ชั่วโมงหรือ1 ชั่วโมงครึ่งนี่คือเก่งเข้าใจไหมท่าเก่งใช่ไหมลูกคำว่าท่าตัวใหญ่
เราไม่เก่งไง
แค่นี้ก็คือจบเลยอย่างนี้ครับ
แต่อันนี้ก็คือออกมาสวยนะทั้งคู่เก่งมาก
เรียบร้อยนี่ออกมาแบบสวยสดงดงาม
นี่คือกรรมการตัวน้อยของเรา
ถึงเวลาที่เราต้องตัดสินแล้วครับว่า
โอเค
จานไหนจะได้ถูกเลือก ใครเลือกจานไหนรับไป1คะแนน
เริ่มจากมิวสิกก่อน
อันนี้
เฮ้ยนี่คุณล็อบบี้เหรอ
เปล่า
เฮ้ยคุณล็อบบี้แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพร้อมไหมครับทุกคน
พร้อมนะมิวสิก
ไม่ใช่ครับ
เอามิวสิกดู
เอาไหนลูก
ชอบอันไหนลูก
เอาไหนครับ
ชอบอันไหน
อุ้ยจับแล้ว
เดี๋ยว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 
จบได้แล้วเนี่ยเอาอันนี้ใช่ไหมลูก
ใช่เปล่า
จริงเอาวันนี้1แต้ม
มิวสิกเขาถนัดขวา เดี๋ยวลองดูลิลิกดิลิลิกจะถนัดซ้ายใช่ไหมป่ะ คนที่2ครับ อีก1คะแนน
จับลูก
มอบให้ดาด้าหน่อยเกินไปเกินไปเกินไปยันมือโอ้โหเกินไป
เลือกเอาไหนนี่
เนี่ยเอาไหนลูก
อันนี้ครับ ให้จับอ่ะดูสิ
เอาไหนอะมิวสิกอะเอามา
นะอันไหน
มิวสิกครับ
เรียบร้อยกล้องเมมเต็มแล้ว
ปกติคือลิลิกจะหย่ำมากเลยนะลูก
กล้องเมมเต็ม
อะไรครับ
หนีด้วยนะหนีคนละได้เหรอ
และแล้วก็ได้ผลเป็นที่เรียบร้อยผู้ชนะก็คือน้องกอน มามาชนะไปนะครับด้วยคะแนน
เรียกว่าเป็นกลาง
1-0 ใช่ก็ถือว่ามิวสิกก็ให้โชคมาไปวันนี้ก็ป้าก็จ่ายไปตามระเบียบ
เทปหน้าไอเป็นคนเลือกอีกว่าจะทำอะไร
โอเค
ตามกติกาอย่าทำเป็นลืม
โอเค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 ใครที่อยากจะสนุกแบบนี้ก็แวะเข้ามาได้ที่ ABC Cooking Store ABC Cooking Studio นะครับผมมี2สาขาเลยนะครับทั้งที่ Central World ด้วยแล้วก็ที่ Central East View นะครับผม
เขามีให้เลือกกันทั้ง3คอร์สเลยทั้งเป็น cooking นะครับมีทั้งเค้กและขนมปังนะครับผมมาแบบตัวเปล่าได้เลยไม่จำเป็นจะต้องมีพื้นฐานมาก่อน
เป็นแบบใบ้ภาษามือให้
ใช่คือแค่มีใจรักในการทำอาหารและอยากจะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์มาตัวเปล่าเอาข้าวกลับบ้านไปกินฟรีๆได้เลยนะครับวันนี้ที่เราทำมาเนี่ยตัวข้าวฮัมเบอร์กตรงนี้เราอาจจะต้องทานเองเพราะว่ามันมีการปรุง มาเยอะพอสมควรหรือเราจะกลับบ้านไปเอาไปปรับให้มันกลายเป็นแบบ BMW ตลอดเลยเข้าละมั้งเงี้ยจะไปปรับให้กลายเป็นแบบที่เด็กๆทานได้เดี๋ยวจะมาบอกทีว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับ
วันนี้ก็ถือว่าสนุกสนานใครที่อยากจะสนุกสนานแบบนี้ทำอาหารแบบสนุกๆแบบนี้ติดต่อยังไงข้างล่างนี้ได้เลยครับผม
แล้วเดี๋ยวมาอุ้ย
เลือกแล้วครับโอเค
เดี๋ยวตอนนี้ขอไปชิมก่อนเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไอชิมนะไอชิมนะไอชิมนะ
เฮ้ย
ค่ะ จะปั๊มนมแล้วเราใช้พลังงานในการทำอาหารมาแบบเยอะมากอาหารตัวเองหมดแล้วค่ะ
แม่ขอ
พ่อจัดให้
ดาดาอยากได้อันนี้
จัดให้ครับ